สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ วันนี้กินป่นปลาป่นปลาหมอ ปลาเข็งอะจ้ะ มาเด้อจ้ะกินข้าวแลงอู้ไป วันนี้ไปขายของมาเพื่อนๆหนาวมาก วันนี้น่าจะ-5 -9 -10อ่ะ โอ้ เมื่อยหิวข้าว กินอย่างอื่นไม่ได้เลยต้องกินของโปรด หนึ่งพัก เอาน้ำให้แม่นะลูก หัวปีนึ่งหัวปี โอ้โอ้โอ้
Is the water in the bag able to drink?
จ้ะเพราะว่าเอามาจากข้างนอกโอ้โอ้ขอบคุณค่ะ
Okay. <laughs> My hair.
มาข้างหลังเดี๋ยวมาข้างหลังเนี่ย
My hair.
มาข้างหลังวันนี้ไม่เห็นหรอกเห็นมาข้างหลังแม่เอ็นแบ็ก ตุ๋ยข้ามยังไงแล้วค่ะ
What are you eating? What the? Oh, is that? Oh, we're eating that? Oh, yes. Okay, I don't know where to put this. Just gonna dump it all in here.
You're supposed to go to the table there, but.
I'm gonna dump it all in here.
พ่อลูกเขา กิน
<laughs>
ขัวเนื้อใส่ผักให้ค่ะใส่ผักกวางตุ้ง เฝ้าใช่ลูก มันน้อยอ่ะ มันนอนอ่ะชอบ acting ชอบโอเวอร์อะไรก็ไม่รู้วัยรุ่นนี่ไม่เข้าใจเลย มันสิปานนั่นไปห้องจนว่าถึกกับระเบิดอยู่สมบ่ มันต้องมาห้องไปนั่นเนาะ ปกติก็บ่ห้องมันนั่น มันแม่เฮ็ดคลิปเนี่ย
I'm eating vegetables right now.
เคี้ยวดีๆค่ะเคี้ยวดีๆอย่าให้เห็นฟัน เพิ่นกินผักได้มาอ่างแม่ เห็นแม่ชอบกินผักแล้วทีเนี้ย
Worcestershire sauce.
อุ้ยเพื่อนๆจะเล่าฟัง จำได้ไหม ทำเจียวบองอ่ะ วันนี้ไปขายนะโอ้โหเจียวบองดิฉัน ขายดีเทน้ำเทท่ามากหมดเกลี้ยงเลย ทำไม ผักหนึ่งก็อยากผักสดก็แซ่บ ไปขายของเหนื่อยๆมานะ แต่กินแบบนี้แล้วไม่แห้ง มันจะได้นอนหลับดี อีหยัง ไม่อย่างประตักแบ่งคนละอัน หนึ่งมะละ ขมอำลำ
Okay.
มะละนี่คือ มะละแขกนะ หน่วยค่ะนี่ อันนี้ก็หอมแขก ลูกค้ามือนี้น่ารักน่ารัก นี่ลูกค้าน้อยๆ แต่ก็วนมาซื้อบางคนวนอยู่5 รอบ ลูกค้าหน่อยนี่มือนี้ ก็เลยได้ขาย อุ้ยมันขึ้นดัง โอ้ my god หอมขึ้นดัง ขอบคุณนะคะทุกคน ที่อุปการะคุณวันนี้เขาเอ่ยมาอย่างที่ช่วยอุดหนุนในวันนี้ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า นึกว่าจะบ่อยากขายอยากอาย <laughs> เจ้าบีกับว่า ลูกค้าจะอยู่ใส่เพิ่งอะ ไปเสาเด้อ ตั้งแต่ขายของบ่เคยไปเสาจากเทื่อ มีมือนี่ข่อยไปก่อนลูกค้า ตะบีก็เลยบ่ชินกูเทื่อไปลูกค้าแตกมึมๆแล้ว มือนี้ไป ทุกเทื่อข่อยสิไปประมาณ 9:30 10 โมงสิไปฮอดหั่นมื้อนี้ข่อยไปฮอด 8:30ไปเร็วกว่าชั่วโมงหนึ่ง แต่มีคนมันกว่าข่อยอีกเลย เร็วกว่าข่อยอีก ไปหอดเขาขายแล้ว อย่าคิดว่าคุณขยันนะคะทุกคน มันมีคนขยันกว่าคุณอีกนะ ลูกค้าเขาก็คือบ่สนใจเฮานี่แหละเป็นแต่น้อยใจน้อยใจ ก็เห็นเราจัดของเขาเกรงใจนะ หอดแต่บ่มาหัวซาเฮา เฮาก็น้อยใจ บ่ถ่ายคลิปดอกว่า อายพี่น้อง หมู่คนแต่ขายยาวๆแต่ของยืนเซเวอยู่นะ ข่อยก็เลยไปซื้อ ร้านอื่นบ่เฝ้าหันร้าน ข่อยว่าลูกค้าบ่สนใจข่อย แบบพ่อเขาเห็น ซื้อของคนอื่นแล้วก็เลยมาแหกปากเอิ้นลูกค้า เขาหลบพากันมาอีหลีไหม คือ พอเรียกเขานะ เขาก็ มาตอนไหนก็ไม่รู้เต็มร้านเลยทีนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คิดดูไม่เตรียมตัวขนาดไหน แจ่วปลาร้าแจ่วบองอะ ยังอยู่ในกระปุกอยู่ยังไม่ได้แพ็คเลย เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ขาย และทีนี้ เราก็เลยเอาให้ลูกค้าชิม ใครมาก็ตักให้ชิมตักให้ชิมเขาก็เอาคนละปุกสองปุกคนละปุกสองปุก เขาไม่ได้มาคนเดียวทีนี้ มาสามคนก็เอา คนละสองปุกก็หกกระปุกแล้ว อร่อยนะ ทีนี้ไม่มีเวลากินข้าวเลย ครับ แมงดาก็หอมหอม ปลาหมอปลาเค็งอะ ไม่คาวเลย มาทำตำป่นอย่างเงี้ยอร่อยสุดยอดตำป่นนะทุกคน ใช้ปลาหมอกับปลาดุก the best เลยชอบ ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ ทำไมเขา เนื้อเขาจะแบบปุยๆเนาะมันก็เลยอร่อย หอม ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน แซ่บค่ะค่ะมื้อนี้มาหาเห็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง แกมผักหลายๆกินแล้วก็นอนสบาย นอนแซ่บเม